อะไรคือสาเหตุของการติดเฮโรอีนคำถามง่ายๆแบบนี้จะถามทำไมครับ ของมันแน่อยู่แล้วครับ ใครๆก็รู้ ก็เฮโรอีนนั่นแหละครับที่ทำให้คนติดเฮโรอีน หลักการก็คือว่าถ้าเสพติดเฮโรอีนสัก 20 วัน พอวันที่ 21 เราก็จะอยากยาอย่างรุนแรง เพราะในยามีสารที่ทำให้ติดครับ ถึงเรียกได้ว่ายาเสพติดไงล่ะครับ แต่มันมีมากกว่านั้น เรื่องยาเสพติดที่เรารู้ใช่ว่าจะถูกต้องเสียทั้งหมดครับ สมมติว่าคุณกระดูกหักเข้าโรงพยาบาล หมอก็จะให้ไดโมฟีนระงับอาการปวดหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ไดโมฟีนก็คือเฮโรอีนนั่นแหละ มันแรงกว่าเฮโรอีนที่ซื้อขายกันตั้งหลายเท่า เพราะมันไม่ได้ผสมสารอื่นๆ ลงไปอย่างที่พ่อค้ายาทำครับ มีคนมากมายใกล้ๆตัวคุณรับเฮโรอีนชั้นเลิศนี้จากโรงพยาบาล บางคนก็น่าจะติดยาใช่ไหมครับ แต่การศึกษาอย่างใกล้ชิดพบว่าไม่ใช่ แม้แต่คุณย่าที่ผ่าตัดสะโพกก็ไม่กลายเป็นคนติดยาทำไมล่ะครับ ทฤษฎีใหม่ว่าด้วยการเสพติดนี้ผ่านการทดลองหลายครั้งตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เป็นการทดลองที่แสนธรรมดาเลยครับ คือเอาหนูมาใส่ไว้ในกรงที่มีน้ำดื่มให้ 2 ขวด ขวดหนึ่งเป็นน้ำเปล่า